สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club ช่องที่นำเสนอข้อมูลรีวิวและเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับจักรยานยนต์ สกูตเตอร์และอุปกรณ์การขับขี่ต่างๆสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสกูตเตอร์สำหรับคนที่ชื่นชอบความท้าทายและการเล่นทริคแบบจัดเต็ม ซึ่งก็คือ Lucky Crew Pro Scooter หนึ่งในสกูตเตอร์ยอดนิยมที่นักขี่ทั่วโลกต่างไว้วางใจ Lucky Crew Pro Scooter เป็นสกูตเตอร์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้เริ่มต้นไปจนถึงระดับกลางโดยเน้นความแข็งแรงทนทานและความสามารถในการใช้งานในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในสเก็ตพาร์คหรือสตรีทตัวเฟรมของ Lucky Crew ทำจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง หกพันหกสิบเอ็ด ที่ผ่านกระบวนการ Heat Treated ทำให้โครงสร้างมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ และน้ำหนักเบาเพียงประมาณ สามจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้น แฮนด์บาร์ของ Lucky Crew ทำจาก chromoly steel ซึ่งเป็นโลหะผสมที่มีความทนทานสูง สามารถรับแรงกระแทกจากการลงพื้นหลังจากทำทริคได้เป็นอย่างดีขนาดของแฮนด์บาร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วกว้าง และ ยี่สิบสอง นิ้วสูง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เล่นที่กำลังเริ่มฝึกฝนหรืออยู่ในระดับกลาง และยังสามารถควบคุมได้ง่ายให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาขับขี่ ในส่วนของล้อ Lucky Crew มาพร้อมล้อขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร มีคอเป็นอลูมิเนียมและหุ้มด้วยโพลียูรีเทนสูตรพิเศษที่ให้การขับขี่นุ่มนวล และลื่นไหลดีเยี่ยมอีกทั้งยังช่วยให้การเล่นทริคต่างๆเป็นไปอย่างคล่องตัวระบบแบริ่งที่ใช้คือ เอ บี อี ซี เก้า ซึ่งถือว่ามีคุณภาพสูงและหมุนได้อย่างลื่นและเงียบ ดาดฟ้าของ Lucky Crew ถูกออกแบบให้มีขนาดพอดีต่อการยืน มีแถบกันลื่นติดตั้งมาให้จากโรงงาน ทำให้ผู้ขี่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย สีสันสดใสมีให้เลือกหลายสีตามสไตล์ของผู้เล่น เช่นสีดำด้านสีน้ำเงินเมทัลลิกสีเขียวมิ้นท์และสีทองเงา ระบบเบรกที่ให้มาเป็นแบบเฟล็กเบรกทำจากโลหะที่มีความยืดหยุ่นช่วยให้การเบรกนุ่มนวลไม่สะท้านเท้า และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โครงสร้างทั้งหมดของสกูตเตอร์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาอย่างสมดุล เพื่อให้เหมาะสำหรับการขี่แบบฟรีสไตล์ที่เน้นการทรงตัวและควบคุมทิศทางได้ดี Lucky Crew Pro Scooter เหมาะสำหรับผู้ใช้งานอายุประมาณ เจ็ด ปีขึ้นไปและสามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นเรียนรู้ทริคใหม่ๆ หรือแม้แต่ใช้เล่นจริงจังในสนามแข่งขันก็ยังได้ ในเรื่องของราคา Lucky Crew Pro Scooter จำหน่ายในราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ วัสดุและการออกแบบที่ได้รับจากแบรนด์ Lucky ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์สกูตเตอร์ระดับแนวหน้าในวงการ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมหรืออยากลองเล่นสกูตเตอร์ในรูปแบบฟรีสไตล์ Lucky Crew Pro Scooter เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากดีมากไม่เพียงแค่ใช้งานง่ายแต่ยังสามารถพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างมั่นใจ แบรนด์ Lucky ยังเป็นที่รู้จักในวงการผู้เล่นมืออาชีพ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้ใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้จากช่อง Bike Club หากเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากพวกเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ